เจ้าคิดอะไรอยู่
ข้ากำลังคิดเรื่องคดีฮูหยินใหญ่ถัง นางชังเพราะรักจนยึดติด รักชังปะปนยากจะสลัดทิ้ง น่าทอดถอนนัก
ทั้งใจจมปลักอยู่กลางรักชั่วครู่ เป็นการกระทำของคนโง่งม และบนโลกนี้คนโง่ส่วนมากทำชั่วมีอะไรน่าทอดถอน
ใช่แล้ว เป็นความคิดที่คนฉลาดเช่นท่านจะมีได้ ผู้บัญชาการภรรยาเหนื่อยแล้วขอพักสักหน่อย
เสียนอ๋องปฏิบัติกิจบรรเทาภัยราบรื่น ไม่กี่วันจะถึงเซียงอันอย่างปลอดภัย
อ๋อเรื่องดีนี่
อืม ต่อไป ไม่ต้องไปป้วนเปี้ยนแถวกรงพิราบละ
หืม อืม
ไม่รู้ว่าใครให้ข่าวกลองเท็จเจ้า แต่จดหมายลับของหน่วย ไม่ใช้พิราบส่งสาร
เขาเขารู้นะ นกพิราบในกรงนั่นมีแต่ขนนุ่มนิ่มไม่มีทางบินระยะไกลได้แน่ แต่ข้าก็ต้องไปป้วนเปี้ยนในหน่วยงานบ้างเป็นครั้งคราว ท่านมีงานของท่านที่ต้องทำข้าก็มีงานที่ต้องส่งมอบก็ต้องทำให้เข้าท่าหน่อยแต่จะไม่จริงจังนักหรอกท่านวางใจได้
ตอนนี้เจ้าเชื่อได้แล้วว่า เสือร้ายไม่กินลูกตนยิ่งกว่านั้นคือเสือที่แกร่งที่สุดในใต้หล้า
อืมหยุดเลยข้าไม่อยากฟังไม่อยากรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้จะได้ไม่หาภัยใส่ตัว อ๋อจริงสิมีเรื่องเล็กๆที่ข้าลืมบอกท่านกรมอาญากับหน่วยอี้เหลียงจะจัดงานฉลองส่งหนังสือเชิญมาเชิญท่านกับข้าไปด้วยกัน ข้ารู้นะ
ข้า
ท่านต้องไม่ไปแน่ข้าแค่แจ้งให้ทราบเฉยๆ
จิงหลิน
ขอรับผู้บัญชาการ
บอกลุงจงว่า ม่านบังแสงที่ทำคราวก่อน ให้ทำใหม่อีกชุดหนึ่ง
ขอรับผู้บัญชาการ
ดอกตูมที่ดีเหลือหลาย น่าเสียดาย
อ๋อ
เฮ้ย
ท่านอ๋อง
ท่านอาจารย์
ท่านอ๋องบรรเทาภัยปลอบขวัญคุณอุปการใหญ่หลวงได้ยินว่าการเดินทางครั้งนี้ไทฮองไทเฮาจะประทานรางวัลใหญ่ให้พระองค์ตลอดทางกลับมานี้สงบดีหรือไม่
หืม
<laughs> อืม
<laughs> อาจารย์วางใจ หน่วยองครักษ์คุ้มกันตลอดทางปลอดภัยอย่างยิ่ง
อ๋อ
อ๋อครั้งนี้ข้านำสินค้าพิเศษมาด้วยนะ เตรียมหนึ่งชุดให้อาจารย์นำกลับไปด้วย อ๋อ แล้วเตรียมเพิ่มอีกชุดส่งให้เสด็จพี่หญิงบอกไปว่าเป็นน้ำใจที่มีต่อเสด็จพี่หญิงนะ
พะยะค่ะ
ท่านอ๋องอ่อนโยนมีเมตตารักพี่น้องลึกซึ้งกระหม่อมตื้นตันเหลือล้นแท้จริง แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้อิงอ๋องพัวพันกับคดีหูหยินใหญ่ถัง เกรงว่าช่วงนี้จะไม่เป็นสุขนัก
เฮ้ย ข้าก็ได้ยินเรื่องนี้ระหว่างเดินทางเหมือนกัน นางกับผู้หญิงใหญ่ถังใกล้ชิดแถมสนับสนุนตระกูลยากไร้ ความเห็นมวลชนยามนี้ ไม่ส่งผลดีต่อพวกนางอย่างยิ่ง
ใช่แล้ว คดีหูหยินใหญ่ถังนี้ ไม่คิดว่าคุณหนูหกเหยียนจะสร้างผลงานใหญ่ไม่นึกว่าบุตรีอนุตัวเล็กๆปกติลอยชายไปเรื่อยพอถึงช่วงสำคัญกลับใช้ความคิดอย่างฉลาดล้ำ เออเสียนอ๋อง พระองค์คิดว่าคุณหนูหกเหยียน จะสามารถ
อ๋อ หากอาจารย์ให้ความสำคัญย่อมไม่มีพลาด
นี่ไม่แน่ว่าการทะลวงกระดานที่ติดชะงัก ต้องอาศัยนางจริงๆ
อืม ควรใส่ปุ๋ยได้แล้ว
ท่านอ๋อง งานเลี้ยงบุปผานี้เหมือนฮูหยินหลายราย อ้างว่าป่วยมาไม่ได้
ข้ารู้แล้ว พวกที่ไม่อยากมา ต่อไปไม่ต้องมาก็ได้ ไม่มีค่าให้ข้าอิงอ๋องใช้สอย